อ่ะ พ่อจะให้อุ้ยเอาไปหมดเลย เฮงอยู่ไหน ขโมยตังค์แม่แล้ว เฮง อันนี้มันตังค์แม่นะมาเร็ว อุ้ย เอาไปซ่อนไปซ่อนไว้ไหนไปซ่อนไว้ไหน เอาออกมาเร็ว เอามาให้แม่เร็วเดี๋ยวแม่รู้นะแม่ไปอาบน้ำอยู่นะ เอามาเร็ว ไม่ให้ เอามาเลย ไหนอะ จะเอาไปทำอะไร เฮงมาให้พ่อมาเดี๋ยวแม่ตีมาเร็วมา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 เอามาเร็วเอามา ไม่ให้ เอามาเดี๋ยวนี้ ไปซ่อนไว้ไหน